สวัสดีค่ะ แพรวามหาสกุลค่ะ LB หนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ เหตุผลที่มาสมัครนะคะ เพราะคิดว่าเวทีนี้เป็นโครงการเปิดใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นโครงการที่ทำให้สาวประเภทสองได้โชว์ศักยภาพ ความเก่งความสามารถของเราอะค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าครั้งหนึ่งต้องมาค่ะ ความรู้สึกแรกนะคะ หลังจากที่รู้ว่าเข้ารอบนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบว่าคิดว่าเฮ้ยฉันต้องแบบสามารถที่จะไปเป็นสิบคนสุดท้ายให้ได้อะค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แพรวาด้วยนะคะ LB หนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ ในโครงการประกวด lb care Angel สองพันสิบสี่ นะคะ ให้เป็นสิบคนสุดท้าย ขอบคุณค่ะ